ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
ผลงานในเลกสองนี่ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับสำหรับทีมราชันมังกร คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับสราวุธกัลยาณบัณฑิตจับคู่กับเลซิโอโซดาครับ ขณะที่
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับราชบุรีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ มาใน ชุดสีม่วงนะครับ ส่วนทางฝั่งของสุโขทัยครับทีมเจ้าบ้านชุดเก่งของพวกเขาครับ เปิดเจาะเข้ามาตวัดจังหวะเดียวอาครับหลุดเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ จะให้กับจากกาพันวิ่งมายิงยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
ดูครับจากตรงกลางสนามไทรอนครับเบิ้ลจังหวะเดียว หลุดมาทางฝั่งซ้ายครับแล้วปาดมานี่จักรพันธ์แก้วพรหมครับไม่ยิงแต่ว่าตรงตัวกิติพันธ์
พลาดด้วยครับอาครับจอห์นบาโจสปีดในเขตโทษอยู่คนเดียวล็อกหลอกแล้วจะเปิดโอ้โหสะดุดไปหน่อยครับข้างในมีจักรพงศ์ขออยู่แต่ว่าบาโจยิงอีกโอ้โห โอ้สปริงข้อเท้ากระโดดปัดไปได้ครับกำพล
โอ้นี่ก็ทักทายกลับเหมือนกันแหละครับเจ้าถิ่นสุโขทัยดูครับจังหวะกิติพันธ์นะครับเปิดบอลยาวมาแล้วบอลตกพื้นครับปาร์คจุนฮยองพลาดครับแล้วดูครับบล็อก ลื่นล้มไปนิดนึงนะครับแต่ว่า พลิกกลับมาซัดด้วยขวาโอ้โหบอลเกือบเสียบใต้คานครับแต่ว่ากำพลปัดข้ามคานไปได้
แม่แต่งหาช่องยิงเก่งจริงๆครับจอห์นบาโจขออยู่แต่เลือกมาบาโจ จะเล่นจังหวะเดียวเลอสันแทงต่ออาครับจักรพงศ์ผลมาทะลุขึ้นมาจักรพงศ์ยิงเลยแล้วโอ้โห แม่บอลผ่านหน้าปากประตูออกไปครับเล็งไว้ที่เสาสองครับ
ครับสุโขทัยดูครับแทงทะลุช่องมา จักรพงศ์ครับหลุดไปแล้วยิงด้วยขวาพยายามจะยิงไปเสาสองนะครับ บอลหลุดกรอบออกไป
ช่วงนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องเลยครับได้ครับแต่ว่าไปเก็บตกมาของราชบุรีครับ ลีมาในเขตโทษไปถึงสุดท้ายหลังหักกลับมาแล้ว อามาด้ายิงลูกนี้โอ้โหได้ยิงจ่อๆตรงตัวผู้รักษาประตูครับ สุโขกฤษณะกระชากหาครับในเขตโทษได้เปิดมาชาร์จไม่โดนครับบาโจ บอลหลุดไปเสาสอง
เดี๋ยวดูจังหวะนี้อีกทีนึงครับ จังหวะลุยไปครับแล้วเปิดผ่านไม่หมดเลยครับ ไม่โดนใครเลยครับ มีอดิศรนะครับตามประกบจอห์นบาโจเสียดายครับ
ชลธารเกือบพลาดเลยครับยังตามมาแก้ได้ครับ โอ้กฤษณะโฉบเข้ามาครับเกือบแย่งได้แล้วเสียบอลตรงกลางของราชบุรี เสียฟาวไปด้วยเลยครับสัญชัยนนทศิลาครับผู้ตัดสินแจกใบเหลืองครับ ตัวเองเนี่ยทำพลาดเองครับลูกนี้ก็ไปเกี่ยวขาไว้เลยครับ ผู้สินเป่านกหวีดแล้วครับ มีข้ามหลอก เปิดเข้ามาเช็ดลูกนี้อ้าวครับเข้าประตูไปครับโอ้โหสุโขทัยมาได้ประตูขึ้นนำครับน่าจะโหม่งสกัดเข้าประตูตัวเองครับแหมเพื่อนๆในวิ่งมาดีใจ
จังหวะเปิดของปิยราชครับหยอดมาแล้วก็อืมบ่งเสยครับปาเตอุสลีมาเข้าประตูตัวเอง
โอ้โหน้ำหนัก เบิ้ลมาใหม่ ติดโซดาหม่งสกัดไม่ดีครับมาอยู่ที่สัญชัยจี้เข้าใส่สัญชัยล็อกอีกหนึ่งที่กระชากแล้วได้เปิดเข้ามาลิมาโอ้โหลูกนี้ครับจะขอแก้ตัวซะหน่อย แม่บอลมันข้ามคานออกไปครับ
เป็นมาตุสลีมาครับดูอีกทีหนึ่ง สัญชัยครับเปิดมา
เลยครับกฤษณนท์อาพลิกมาได้ จักรพันธ์แก้วพรหมได้แทงเลยครับลูกนี้ทะลุมามาเทอุสลีมากดแล้วบอลเฉียวเสาออกไปครับโอ้โหยังตีเสมอไม่ได้ครับ
โอ้ง้างกะยิงเสาสองเลยครับดู มาตั้งป้อมแล้วยิงเรียดๆไปครับแต่ว่า บอลมันถากเสาไป
อ่าครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับสุโขทัยครึ่งหลังจะบุกจากซ้ายไปขวาครับในเสื้อสีแดง ต่อบอลลำเลียงกันขึ้นมาครับพันไหลมาพื้นที่ว่างไทรอนเติมมาแล้ว โยกหาช่องยิงโอ้โหเสาแรกทุบออกไปได้ครับกิติพันธ์ โอ้เซฟเลยครับจังหวะนี้
โอ้ดูครับ ลุยขึ้นมา ซัดด้วยซ้ายครับเสาแรกแต่ว่ากิติพันธ์ครับวันนี้ยืนตำแหน่งดีนะครับ ยังปัดออกหลังไปได้
อืมนี่เลือกยิงยัดเสาแรกนะครับไทรอนเอกสิทธิ์ป้ายออกมาด้านข้างสวยเลยครับจักรพงศ์ผลมาศอาครับติดเครื่องมาแล้วจักรพงศ์ซอยสับแล้วหาช่องยิงลูกนี้อืตรงตัวกำพลครับ ผู้เล่น
ดูจังหวะนี้อีกทีนึงครับจักรพงศ์ ลุยมาแล้วได้ยิงก็
จักรพงศ์ จักรพงศ์จ่ายพลาดนะครับกรวิทย์ โดนดึงเสื้อนิดนึงครับผู้ตัดสินเป่าฟาวให้ครับไหลเหลืองมาครับโอ้จังหวะนี้ บาโจ้ครับรับไป
ดูครับเป็นจังหวะไปดึงเสื้อใส่กรวิทยาสาโอ้โห
กฤษณนนท์ อ่าครับ จะหาช่องยิงได้หรือเปล่า แน่นไปหมดเลยครับ เปิดกลับมาทำชิ่งลูกนี้ไทรอนไม่ได้ยิงแล้วโดนชกออกไปได้ครับโอ้โห ผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับ
แล้วกิติพันธ์ครับมาโดนตัวเขาหรือเปล่าดูอีกทีนึงครับโอ้โหเบิ้ลจังหวะนี้แล้วโซด้าครับเตะโด่งมาได้ ไม่น่ามีอะไรครับเป็นจังหวะกิติพันธ์ชกออกหลังไปครับ
จริงๆครับเอาจ้าสวนกับบาโจเปิดหยดหยอดเข้ามา ขึ้นมาสามคนตรงนู้นว่างเลยครับไหลมาจักรพงศ์จักรพงศ์แตะเข้าเขตโทษจักรพงศ์ยิงแล้วหลุดกรอบออกไปครับโอ้โห
โอ้โห
โอกาสทองฝังเพชรของจักรพงศ์ผล
หักข้อไปเสาสอง ดูครับเท้าซ้ายยิงเรียแล้วครับบอลเฉียวเสานิดเดียว
เดี๋ยวต้องดูว่าจะเสียหายแค่ไหนครับฝังไม่ได้ของสุโขทัยลูกนี้ครับนาทีครับ จักรพันธ์ต้องบอมเลยครับหยอดมาลูกนี้มงสกัดไว้อ่าครับเก็บได้กดลูกนี้โอ้ติดเซฟครับโอ้โอกาสทองเลยครับโชติพัฒน์ได้ยิงครับไม่ผ่านกิติ
เซฟแล้วเซฟอีกครับแล้วยืนปิดมุมดีมากครับจังหวะนี้ดูครับวอลเล่โอ้โห ใช้เท้านะครับ เซฟไว้ได้เกือบลอดขา
เกียรติศักดิ์เจียมอุดม เกียรติศักดิ์เปิดหยดหยอดมา แล้วไปแย่งกันนิดนึงครับ สไลด์ลูกนี้กรวิทย์ได้ยิงบอลเข้าประตูตาข่ายแต่ว่ามีเสียงนกหวีดมาครับ โอ้โดนยึดไม่ได้ประตูครับ
วี เอ อาร์ ครับจังหวะนี้ดูอีกที ไทรอนเดวิโดเปิดมาแล้วก็ เป็นจังหวะสุดท้ายที่เหมือนเขาจะสุดเหยียดมาแล้วไปโดนผู้เล่นของสุโขทัยครับ
ประตูตีเสมอไปครับราชบุรีจังหวะนี้ เอาแล้วเป่าจบเลยครับผู้ตัดสินครับโอ้โห
โอ้แล้วผู้
ผู้เล่นราชบุรีกรูกันเข้าหาเลยครับแม่ว่า ทำไมถึงเป่าจบเลยครับ
โจนาธานนี่โอ้โห ตาเขม็งเลยนะครับ
ครับว่าห้ามห้ามเข้าไปประชิดตัวผู้ตัดสินเลยครับ ก็จบเกมลงไปครับเกมนี้ครับอาครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ